เหรอ เหรอ ฮัลโหล
โอเคโอเค
โทรแล้วก็ไม่พูดฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย
เออได้ยินแล้ว
บอกว่ามาผมให้พี่เอสนอนหนูใส่ถุงไว้อยู่หน้าบ้าน
กูอยู่เซเว่นมึงโทรหาเขาเลย
โอ้ยหนูไม่อยากเดินไป มันมืดแล้
โอ้โหกูก็ขี้เกียจกลับกูซื้อของอยู่
ว ก็ซื้อของเสร็จแล้วก็มาเอานะหนูใส่ไปสามผืน
มึงโทรหาเขาเลย
ไม่เอาพี่อยากมาเอาเลยนะโอเค
ไม่รู้มึงโทรหาพี่เอสเลยกูขี้เกียจกลับ
ไม่เอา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 
กูอยู่เซเว่น
หนูไม่อยากเดินมันมืดหนูไม่อยากเดินกลับคนเดียว
อ้าวมึงก็เดินหามึงก็ไปหามึงโทรหาเขาไม่ได้ไงล่ะ
พี่อ่านก็มาเอาให้ของสิล่ะโอ้โห
เอาแล้วมึงเดินมาให้เขาไม่ได้
หนู เอามันมืดหนูไม่อยากเดินกลับบ้านคนเดียวตัวต้นมะม่วงมันมืด
อ้าวก็เขาจะเอาแล้วมึงเอามาให้เขาไม่ได้
แล้วพี่อ่านเดินมาเอาไม่ได้ไงพี่อ่าน
กูอยู่เซเว่น กูจะเดินกลับไปยังไงล่ะ
ก็ ออกจากเซเว่นแล้วไม่เอามันมืดแล้วหนูเอาไปไว้หน้าบ้านลำพังหน้าบ้านก็มืดแย่แล้ว
ไม่รู้มึงก็ไปคุยกับเขาเลย
เราไม่รู้แล้วแต่ แค่นี้อ่ะ
อะไรวะ
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
มันวางไว้ให้เวียนหน้าบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวโทรหามันดิเดี๋ยวแกล้งโทรหามัน
เวียนบอกเอาผ้าห่มมาให้กูหน่อย
แล้วใครเริ่มต้นยังไงเรื่องเป็นไง
ไม่แฟงมันให้ไอ้ก้าวเอาผ้าห่มมาให้มันไม่มา มันโทรไปบอกว่าโทรมาหาหนูให้หนูไปเอา แล้วหนูก็บอกพี่ให้พี่ไปเอา
อ๋อ
บอกว่าแฟรงค์บอกว่าอยู่ที่เมืองเนี่ยกูจะนอนแล้วมึงเอามาให้ดิมันพวกมันไม่อยู่กันเนี่ย
โอเค
ล้มหัวแกล้งน้อง
ฮัลโหล
ฮัลโหล
มา
แฟรงค์โทรมาหาพี่ผมครับว่าผมมาให้อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่หน้าบ้านพ่อ หนูบอกว่าให้เขามาเอา
เอาแล้วอยู่มันอาบ้านพ่อเลยมึงไม่เอามาให้เอาเห็นแฟรงค์โทรมา
โอ้ยมันมืดตรงต้นมะม่วงอ่ะ
มันจะมืดอะไรของมึงเร็วๆรออยู่จะนอนแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วมึงเร็วๆเลย
เอาพี่ไอ้เดินมาสิหนูบอกให้พี่อยากมาเอาแล้วนะโอ้
มันไปเซเว่นตั้งนานแล้วยังไม่เห็นมันกลับมาเลยเนี่ยฝากซื้อของด้วยเนี่ย
โหแค่หนูเดิน แค่หนูเดินออกไปหน้าบ้านพ่อมันก็มืดมากพออยู่แล้ว
เอามึงรีบๆมาเหอะเร็วๆเสียเวลากูจะนอนแล้วเร็วๆเลย
เอาพี่เดี๋ยวพี่อยากมาเอาแล้วพี่อยากก่อน
รออะไรกูสั่งซื้อของมาไปนานแล้วเนี่ยกูยังไอเนี่ย
โอ้โห
ไม่ไหวแล้วกูคันจมูกด้วย
จ้า มันก็ยังไม่ได้ซักผ้าห่มอันเนี้ย
เดี๋ยวมันก็ดีกว่าที่มึงกูมีไม่นอนเลยเนี่ยเร็วๆเร็วๆกูจะนอนแล้ว เร็วๆเปิดบ้านไว้รีบๆมาด้วย
จะนอนละฝันดีจ้ะ
เร็วๆรีบๆมาเอาซีเรียสไม่มีนอนเอาให้ไวเลย
ฝันดีจ้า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 
มันจะยังไง
โอเคสวัสดีพี่แค่นี้แหละ
เอา มึงก็ออกมาเอามาเลยเอามาสองผืนน่ะให้พี่แหม่มผืนแล้วไม่มี
หนูใส่ไว้ตั้งสามผืน
เอามึงก็เดินมาเร็วๆเขาหลับไปแล้วมึงเร็วๆเถอะ
อ้าวพี่อาทิตย์ก็อยู่ โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวกูรอเร็วๆรีบมา
โอ เค
ทำไมถึงไม่กล้าเดินอ่ะ มันมืดใช่ปะ
มันขี้เกียจมาไอ้ก้าวอะ
ไม่เดี๋ยวมันก็เดินมาถ้ามันเดี๋ยวมันก็เดินมา
แอบอยู่ตรงนี้เปล่าวะพี่
ก็ เห็นก็เห็นไปก็แค่รู้ว่าเออพี่โอก็กำลังมา
โอ้อยู่กันเต็มไปหมด โอ้ อยู่กันเต็มไปหมด น่ากลัวแค่ไหนพี่ไม่รู้หรอก
บนอกเลย ดูหน้าแต่ละคน
เดี๋ยวอะไรข้างในห้องอะไรข้างในห้อง
บ่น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 แล้วมันก็ไปไม่คุยซะด้วย
เนี่ยเป็นไงเราสองคนโทร
น่ากลัวแค่ไหนต้นมะม่วงเนี่ย
ไม่มา โทรให้ตายไม่มาพอพี่โทรมาบอกคุณเร็วๆรีบมาเลย มันไม่เชื่อเราสองคนเนี่ย